สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับ The KhunKhao อีกทีนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเรามารีวิวเรื่อง Balance BIKE แล้วใช่ไหมแล้วก็มาที่สนามเนี่ยที่สุวรรณภูมิอ่าเจริญสุขมงคลจิตแต่แล้วเนี่ยก็มีคนมาดูเยอะเลยพอสมควร
เจริญสุขมงคลจิต
บอกว่าถามว่าสนามเจริญสุขอะไรเป็นยังไงบ้าง คราวนี้พิเศษกว่านั้นนะ ตอนเนี้ยเขาทำสนามใหม่อยู่อ่าในส่วนเนี้ยคุณตุลนี่คุณตุลนะครับเป็นผู้ดูแลเป็นผู้ดูแลในส่วนของสนามใหม่ ผมเห็นเริ่มทำมาตั้งแต่สองสามเดือนที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็โซนใหม่เนี่ยจะเป็นโซนที่ท้าทายความสามารถของน้องๆมากกว่าเดิม
อืม
นะคะน้องๆต้องฝึกสนามเก่าจนเก่ง
อ๋อ
มั่นใจแล้วก็แล้วก็มาที่นี้ที่นี่จะมีความพิเศษก็คือว่าพื้นผิวนอกจากพื้นยางนุ่มๆแล้วเนี่ยเรายังจะมีพื้นที่เป็นกรวดกรวดเล็กกรวดเม็ดใหญ่แล้วก็มีพื้นที่เป็นท่อนไม้ท่อนซุงนะคะ
อ๋อ ครับ อืมอืม
แล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นเลยก็คือเราจะมีอุปกรณ์ half pipe นะคะ แล้วก็ corkscrew ที่ผลิตจากวัสดุใช้กับ NASA
เมื่อกี้ไปไปลองมาแล้วนะ test หนึ่งรอบแล้วเหมือนบ้านลมอ่ะแต่ว่าวัสดุอ่ะดีกว่าเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันจะนุ่ม อย่างอย่างอันเนี้ยขึ้นไปเนี่ยความชันคือ
อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฟังดูดูชันมาก แต่ว่านุ่มถ้าเด็กล้มไม่เจ็บ
อ่า
แล้วพอด้วยความที่นุ่มเนี่ย เวลาลงก็จะไม่ได้เร็วขนาดนั้น
อืม
ก็จะปลอดภัยค่ะ
แล้วก็จะมีสะพานเชือกมันก็จะแบบ
อ่าเป็นเป็นสะพานแขวนที่โยกไปโยกมาได้
ดึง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 หน่อย สนุกดี
อ่ามีความท้าทาย
<laughs> แล้วก็มีทางโค้งก็คือเดี๋ยวเวลาสนามเปิดเราก็จะต่อสนามเก่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต่อสนามเก่าค่ะแต่ก็น้องต้อง
อ่า
ต้องมีความ มีทักษะที่ดี
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูด้วยว่าเป็นแค่ไหนอ่าถ้าเป็นแล้วไปได้ถ้าแบบยังต่อแตะต่อแตะอยู่อย่าเพิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้นะ
แน่นอนค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ
ไปฝึกสนามเก่าก่อนนะครับตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยที่เราถ่ายเนี่ยประมาณเดือนพฤศจิกาจะเปิดช่วงเดือนธันวาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณปลายปลายเดือนธันวา หรือถ้าเร็วกว่านั้นจะรีบแจ้งค่ะ
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้คุณเขาครับเดี๋ยวคุณเขาไปลองสนามดูกันหน่อยนะครับได้ไหมครับเออ
สู้ไหมครับ
ซื้อไหมครับ
สู้ครับ เย้
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายดูว่ามันมีสนามอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวตอนถ่ายแล้วเดี๋ยวเราจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะตามถ่ายคุณเขาไปด้วยเลยพร้อมนะครับไปไปไปลองกันนะครับไปไปเลยเจอกันครับไป นี่แหละครับสนามใหม่เห็นไหมอยู่ข้างหลัง อ่าเมื่อกี้เราคุยกับคุณตุลแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวสนามกันนี่นี่หันมาดูทางนี้ก่อน อ่าเห็นไหม ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสนามเก่าสนามเก่าที่เราเล่นกันประจำทุกทุกทุกอาทิตย์อ่าเสร็จแล้วเนี่ยเนี้ยมันจะ connect มาเห็นไหม connect บางนี้แล้วมันจะเข้าบางนี้เสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูว่าอ่าตรงไหนดีอ่าคันคันไหนที่ยังไม่ค่อยคล่องอ่ะเขายังไม่ให้เข้านะ อ่ามาเดี๋ยวเราไปดูการเริ่มอย่างไหนมา มาเห็นไหมครับอันนี้คือจุดเริ่มจุดเริ่มนะจุดสตาร์ทนะพร้อมนะไปค่อยๆไปหนึ่งสองสาม อ่าวันนี้เราลองมาให้ดูเนี่ย อ่าตรงนี้ก็จะเป็น ไปเลย สะพานเชือกก่อน เห็นสะพานเชือกไหม ตรงนี้เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบ เหมือนแบบบ่อลม เขาต้องแบบจะเล่นแบบเป็น curve นะ curve ซ้าย curve ขวาเหมือนสเก็ตอะที่เขามี wave อะนะหนึ่งสองสามมา อ่านั่นแหละลูกมา อ่าแหละลูกอ่ามา ดีครับดีครับมาซ้ายขวาหน่อยซ้ายขวาหน่อย อ่าเห็นไหม เยี่ยมเลย เนี่ยครับ วัสดุเนี่ยดีมากนะมันเหมือนแบบ บ้านบ้านลมมาแหละแต่ว่าวัสดุมันเขาบอกว่าทำมาจากอ่าอะไรนะกระสวยอวกาศ วัสดุของกระสวยอวกาศที่แบบแข็งแรงทนทาน เป็นที่แรกของโลกนะไม่ใช่ที่แรกของประเทศไทยนะบอกเป็นที่แรกของโลก อ่ามามาดูอันต่อไปอันต่อไปคือ มาทางนี้นี่อันนี้ก็พอขึ้นไปใช่ไหมแล้วมันจะมี curve curve ตรงนู้นลงมามาขุนไปลองไปดูกันไป นี่อ่ะขุนไหลลงไปเลยไหลลงไปเลย นี่แล้วเราคอยดูเห็นไหมเขาจะ curve ตรงนี้ลงมา อ่าเป็นวัสดุ ลมๆเหมือนกัน ลงไปเลย อันเนี้ยเดินได้ แต่ว่าแต่ว่าตอนที่เขาเปิดให้บริการจริงแล้วอะผู้ปกครองห้ามมาเดินนะเดี๋ยวเขาทำที่นั่งดูให้ดูตรงกลางนั้น นะครับ วันนี้เรามารีวิวเขาเลยอนุญาตให้เราเดินดูได้ โอ้โห วัสดุดีจริงๆมันไม่ได้รู้สึกแบบยวบเกินไปสนุกดี เป็น slope แบบเด้งดึงเด้งดึงเห็นไหมเด้งดึงเนี่ย เด้งดึงเด้งดึงเลยอันนี้จะเป็นทางขรุขระฝึกทักษะทางด้านขี่และทางขรุขระนะครับ อ่า ถ้าถ้ามาสนามเนี้ยแนะนำนะต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันทุกอย่างนะสนับศอกสนับเข่าหมวกเนี่ยต้องมีเดี๋ยวปลายปลายปีนะ เดือนเดือนธันวาเดี๋ยวพอสนามเสร็จอะ แล้วเดี๋ยวทางเพจ The KhunKhao จะบอกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่านี่เห็นเห็น อ่าชาวต่างชาติสองคนไหมเขามาจากต่างประเทศนะเป็นวิศวกรจากต่างประเทศมาช่วยดู มาช่วยดูอุปกรณ์เลยนะครับชอบสนามใหม่ไหมครับ
ครับ
มันเป็นยังไงบ้างอธิบายความรู้สึกให้ป๊าป๊าฟังหน่อย
มัน
มันมีอะไรบ้าง
มันมีแท่งไม้ตรงที่ ยืน นั่งตรงจักรยานอยู่ตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็สะพาน ใกล้ๆเราตรง
อ๋อแล้วคุณชอบตรงไหนที่สุด ตรงไหนสนุกสุด ตรงเนี้ยเหรอ
ตรง ตรงไม้กับสะพาน
อ๋อตรงไม้กับสะพานสนุกสุด โอเคนะครับกับสนามใหม่ที่สุวรรณภูมินะครับสนาม Balance Bike พ่อแม่ผู้ปกครองคนไหนนะครับเดี๋ยวปลายปีนี้เขาเปิดแล้วขี่แข่งและขี่แข็ง ไอสนามตรงนู้นน่ะมันเบื่อแล้วใช่ไหมมาทุกอาทิตย์ก็มีแต่สนามนั้นคราวนี้มีสนามใหม่ท้าทายมากที่เนี่ยรับรองสนุกมากๆสนุกใช่ไหมครับขุนเขา อ่าแล้วเดี๋ยวอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ช่อง The ขุนเขาให้ด้วยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเดี๋ยวขุนเขารีวิวไปก่อนบ๊ายบาย อ้าวมีแถมท้ายคลิปนิดนึงนะครับสำหรับพ่อแม่ที่มาที่เนี่ย อ่าหลายๆคนยังไม่เคยมาใช่ไหมเขาไม่ใช้เงินสด ขายขายกันนะมันมีสองสองอย่างคือหนึ่งใช้แบบโอนสแกนจ่ายกับแบบ Snap คราวนี้เดี๋ยวเจ้าที่เขาจะมี Snap ให้ดูเดี๋ยวไปดูกันว่า Snap ลงทะเบียนอะไรยังไงนะครับ Snap เนี่ยเติมเงินเติมเงินแล้วก็ตื้อซื้อของขายของได้เงินสดไม่ใช้นี่ว่าไปลองมาดูกันนี่แหละครับที่ที่เนี่ยเขาใช้บัตรประชาชนเพราะนั้นใช้บัตรประชาชนจริงๆนะอ่านี้เอามาให้เขานะครับอ่ะรับก่อน โอเคครับเดี๋ยวลองดู
ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะสแนปตรงนี้เก็บไว้กับตัวเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ไม่ต้องนำมาคืนเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ
ได้ครับ ได้ครับผม ได้ Snap มาแล้วครับเดี๋ยวเราลองมาแกะกันแล้วเติมเงินกันเลยนะครับ นี่เมื่อกี้ใช้เวลาทำ Snap เนี่ยแป๊บเดียวเองลงทะเบียนนะครับ แล้วเราก็ทำยังไงนี่ลองดู อันนี้แตะแตะอันนี้อ่า แล้วก็ใส่ กดที่หน้าจอก่อนโอเค Snap ปึ๊บ รอสักครู่อ่ามีชื่อเราด้วยเห็นไหม เราก็เติมเงินเข้าไป แค่ อ่าเรียบร้อยนะครับอย่าลืมนะครับ เรามาเจอกันที่สุวรรณภูมินะครับถ้าเจอกันทักทายกันได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับกับ The ขุนเขาไปจริงๆแล้วคราวนี้บ๊ายบาย ไปเที่ยวก่อน